สวัสดีค่ะ ดิฉันมีชื่อว่าใหม่ เป็นหญิงสาว อายุ สิบแปด ปี เพิ่งเรียนจบม หก ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตอนนี้ใหม่เป็นลูกสาวคนเดียวของแม่ ที่แม่นั้นคอยเฝ้าดูแลใหม่เป็นอย่างดี โดยเฉพาะพ่อและก็แม่นั้นคอยทนุถนอมใหม่มาโดยตลอด ด้วยความรู้สึกว่าลูกสาวคนเดียวของแม่นั้น สวยและเป็นคนเก่งมากที่สุดค่ะ แต่ด้วยความรู้สึกของใหม่ที่อยากรู้อยากลองเมื่อโตขึ้นมาเป็นสาว ใหญ่เต็มตัว ก็มีความคิดที่อยากจะรู้อยากจะลอง เข้ามาครอบงำในหัวของใหม่ ในช่วงที่ใหม่นั้นกำลังค้นหาตัวเอง วันหนึ่งใหม่ได้พบกับสอนหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีที่เข้ามาจีบใหม่ สอนเป็นคนที่ใจเย็น อ่อนโยน พูดจาดี แต่งตัวดูดี ตามที่ใหม่นั้นกำลังมองหา ผู้ชายรูปร่างแบบนี้ ตามใจใหม่เก่งซะทุกเรื่อง เขาทำให้ใหม่รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วย สอนเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่น เวลาที่ใหม่ได้อยู่ใกล้ๆ ใหม่ก็รู้สึกว่า ใหม่มีความรักให้กับสอนอย่างบอกไม่ถูก ด้วยความที่ใหม่นั้นยังไม่เคยเจอผู้ชายที่พูดจาดีและตามใจใหม่ขนาดนี้ สอนใช้เวลาไม่นานในการทำความรู้จักศึกษาหัวใจกับใหม่ จนใหม่นั้นรู้สึกใจอ่อน หวั่นไหวไปตามความรู้สึกของสอน สอนใช้คำพูดหว่านล้อมให้ใหม่ใจอ่อนอยู่ตลอดเวลา เมื่อพวกเราทั้งสองคนได้อยู่ใกล้กัน เมื่อระหว่างใหม่กับสอนได้มีความผูกพัน ช่วงในระหว่างที่พวกเรานั้นใกล้กันมากขึ้น จนทำให้ใหม่นั้นควบคุมความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจตัวเองได้ในระหว่างที่อยู่กับสอน ใหม่แล้วก็สอน เราทั้งสองคนได้พบรักกันในสถานที่แห่งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานใหม่ก็เริ่มรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ใหม่ได้อาเจียนในตอนเช้า เหนื่อยง่าย และประจำเดือนก็ขาดหายไป เมื่อใหม่มีอาการแบบนี้ ใหม่ก็ไม่กล้าที่จะบอกแม่สักเท่าไหร่ เพราะกลัวว่าแม่นั้นจะต่อว่า หรือซักถาม แต่กริยาความประพฤติในแต่ละวันของใหม่ที่มีอาการอยู่ในทุกๆวัน ก็ไม่สามารถที่จะปิดบังแม่ต่อไปได้ ใหม่ได้เล่าเรื่องให้คุณแม่ของใหม่ฟัง แล้วก็พ่อ ให้ทุกคนได้ฟังว่าใหม่นั้นได้พบรักกับพี่สอนในสถานที่แห่งหนึ่ง ใหม่มีอาการแปลกๆ ซึ่งใหม่ก็พอจะรู้แล้วว่า ผู้หญิงมีอาการแบบนี้ต้องพบเจอกับปัญหาอะไร แต่ใหม่ก็ยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ เมื่อแม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับใหม่ แม่ก็รีบพาใหม่ไปพบหมอ และในวันนั้นล่ะค่ะ ใหม่ก็ได้รับข่าวดีจากคุณหมอและทำให้ชีวิตของใหม่นั้นเปลี่ยนไปตลอด หมอบอกกับใหม่ว่า ใหม่กำลังตั้งครรภ์ได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ส่วนแม่นั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นลมไปต่อหน้าหมอเลย เพราะคิดไม่ถึงเลยว่าใหม่ลูกสาวคนเดียวของแม่ จะทำตัวแบบนี้ จนพ่อกับแม่ของใหม่นั้น รู้สึกผิดหวังในตัวใหม่ ทีแรกๆพ่อกับแม่ของใหม่ก็รับไม่ได้ ด้วยความรู้สึกที่มันจุกอกไปหมดเลยในตอนนั้น และแม่ก็อยากจะให้พี่สอน คนที่ทำให้ใหม่ท้องได้มารับผิดชอบในตัวของใหม่ ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา ใส่ในหัวใจใหม่ จนใหม่รู้สึกกลัวและไม่พร้อม ที่จะสู้หน้าพ่อกับแม่อีกต่อไป และไม่รู้ว่าครอบครัวของใหม่จะคิดยังไงกับใหม่ในตอนนี้ ใหม่รู้ดีว่าใหม่ยังมีพี่สอน คนเดียวที่จะทำให้ใหม่นั้นรู้สึกมั่นใจ เมื่อใหม่เข้าไปหาพี่สอนอยู่ที่บ้าน ใหม่ก็ได้เล่าเรื่องของใหม่ให้พี่สอนฟัง จนพี่สอนนั้นได้พูดปลอบใจใหม่ ให้ใหม่รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น ใหม่ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะดูแลใหม่กับลูกเอง คำพูดของพี่สอนสั้นๆทำให้ใหม่รู้สึกสบายใจมากขึ้น ใหม่หายกังวลเลยในตอนนั้นที่พี่สอนนั้น ไม่ทิ้งใหม่ หลังจากวันนั้นมาพี่สอนก็ได้พาผู้ใหญ่เข้าไปสู่ขอใหม่ อยู่กับพ่อแม่ เพื่อแสดงความรับผิดชอบที่ทำผิดต่อใหม่ พี่สอนเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษที่มีความรับผิดชอบสูงมาก ใหม่ถึงได้รักพี่สอนมากขนาดนี้ ใหม่ยอมพี่สอนทุกอย่าง พี่สอนได้ขออนุญาตจากพ่อตากับแม่ยาย เพื่อที่จะให้ใหม่ย้ายมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง ซึ่งเป็นบ้านของพ่อปู่นั่นเองค่ะ พี่สอนพาใหม่ย้ายเข้ามาวันแรก สวัสดีค่ะ พ่อ อืม สวัสดี พ่อของพี่สอนเป็นคนหน้าตาเคร่งเครียดขรึม สุขุมเรียบร้อย จนใหม่นั้นรู้สึกเกรงกลัวไปหมด ทีแรกๆใหม่ ไม่รู้ว่าจะปรับตัวเข้ากับพ่อปู่ได้ยังไงดี จนได้อาศัยพึ่งพาพี่สอนสามีของใหม่นั่นเอง พี่สอนบอกว่า พ่อของพี่ก็เป็นแบบนี้แหละนะ แต่พ่อของพี่น่ะใจดี ไม่ค่อยจะพูดคุยมากสักเท่าไหร่ เป็นคนที่พูดน้อย ใหม่ก็คอยๆศึกษาไปก็แล้วกันนะ ได้จ้ะพี่ ใหม่อยู่ที่ไหน ก็ได้ ถ้ามีพี่สอนอยู่ด้วย อืม ดีแล้วล่ะ ชีวิตในบ้านของพ่อปู่ ใหม่เริ่มปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตแบบของใหม่ที่เป็นอยู่ ใหม่เริ่มเรียนรู้จากการทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่พอทำได้ ช่วยสามีดูแลสวน และใช้ชีวิตเรียบง่ายในหมู่บ้านเล็กๆของสามีที่เต็มไปด้วยเสียงนินทาของผู้คน จากสายตาที่ดูใหม่แปลกๆ แต่คำพูดของคนรอบข้างก็ไม่ทำให้ใหม่ได้ย่อท้อเลย เพราะใหม่รู้อยู่แก่ใจดีว่า ตัวเองนั้นมีสามีที่พร้อมรับผิดชอบตัวเองอยู่แล้ว นั่นก็ทำให้ใหม่รู้จักคำว่าครอบครัวขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ในระหว่างที่ท้องของใหม่กำลังเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ใหม่ก็ได้สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงทั้งในตัวเองและคนรอบข้าง สอนกลายเป็นคนที่เอาใจใส่ใหม่มากขึ้น ส่วนพ่อปู่ก็เริ่มแสดงความเมตตาและเอ็นดูใหม่ พร้อมเตรียมสมุนไพรต่างๆ มาต้มบำรุงครรภ์ให้กับใหม่อีกด้วยค่ะ ใหม่ดีใจมากที่เห็นพ่อปู่ยอมรับตัวเองสักทีหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ใหม่กำลังตั้งครรภ์สอน ได้ดูแลใหม่เป็นอย่างดีที่สุด ทั้งในเรื่องอาหารการกิน พาไปหาหมอ และการดูแลสุขภาพจิตใจของใหม่ พ่อของสอนจะไม่ค่อยพูดมากสักเท่าไหร่ แต่พอเห็นใหม่แสดงออกด้วยความที่เอาใจใส่ดูแลในเรื่องของอาหารการกินให้กับพ่อปู่อย่างไม่ขาดสายอย่างเช่นกัน ที่สอนดูแลตัวเอง ใหม่ก็ค่อยๆเข้าใจแล้วว่าพ่อปู่นั้นเป็นคนใจดีกับเธอ ถึงแม้หน้าตาจะไม่ค่อยยอมรับใหม่สักเท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่เมื่อใหม่ได้มาเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับพ่อปู่แล้ว ใหม่ก็พยายามทำตัวให้ดีให้เข้าตาพ่อปู่ ให้พ่อปู่รู้สึกสงสารตัวเองในระหว่างที่ตัวเองท้อง และแสดงออกถึงความห่วงใยในแบบของตัวเองมีต่อพ่อปู่ โดยมักจะเตรียมข้าวต้มร้อนๆในมื้อเช้าให้พ่อปู่ทานในทุกๆวัน และใหม่ก็แอบเห็นรอยยิ้มของพ่อปู่ที่มักจะยิ้มให้ตัวเองเห็นอยู่ตลอด ใหม่รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองนั้นทำได้ เมื่อใหม่เริ่มพัฒนาตัวเองจนเอาชนะใจพ่อปู่จนทำให้ใหม่มั่นใจแล้วว่า ตัวเองนั้นอยู่ในบ้านหลังนี้ได้อย่างสบายแน่นอน หากเป็นอย่างนั้นแล้ว ใหม่จึงไม่อยากคิดอะไรในเรื่องของพ่อปู่ เพราะรู้อยู่แก่ใจดีว่ายังไงพ่อปู่ก็รู้สึกรักตัวเองกับลูกในท้อง เพราะใหม่ดูจากการประพฤติของพ่อปู่ ในการเอาใจใส่ใหม่ด้วยการเตรียมสมุนไพรพื้นบ้านหรือหาอาหารมาบำรุงให้ใหม่อย่างสม่ำเสมอ ในยามมื้อเย็นทีไรคือช่วงที่ทุกคนในบ้านได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ใหม่กับสอนจะช่วยกันเตรียมอาหารให้พ่อ สอนมักจะทำหน้าที่ล้างผักหุงข้าว ส่วนใหม่คอยทำกับข้าวง่ายๆ ที่ไม่ต้องยืนนานเกินไป เพราะกลัวว่าจะปวดหลังในขณะที่ตัวเองท้องอยู่ เมื่อถึงเวลาทำอาหาร เมื่อถึงเวลาอาหารมื้อเย็น พ่อของสอนก็มักจะนั่งกินข้าวแบบเงียบๆอยู่คนเดียว แต่สายตาของพ่อมักจะมองมาที่ใหม่ ใหม่รู้ดีว่าพ่อปู่นั้นให้ความสนใจตัวเองมากขึ้น แม้จะนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวก็ตามแต่ คงเป็นเพราะว่าพ่อปู่มีความเกรงใจลูกชายอยู่บ้าง พ่อปู่จะให้ความสำคัญกับใหม่อยู่ตลอดเวลา เมื่อรู้ว่าลูกสะใภ้คนนี้ให้ความใส่ใจพ่อปู่มาโดยตลอดเช่นกัน จากแววตาที่พ่อปู่มอง ใหม่ไม่เคยผิดหวังในสายตาพ่อปู่เลยค่ะ ใหม่แอบเห็นพ่อปู่ยิ้มให้อย่างเงียบๆแบบเรียบง่าย ตามที่ตัวเองใช้ชีวิตส่วนตัว หรือกำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวเงียบๆ ใหม่แอบสังเกตเห็นได้ทุกมุม เวลาพ่อปู่เดินไปไหนมาไหนหรือทำอะไร ใหม่พยายามที่จะเอาใจใส่พ่อปู่ตลอด เพื่อให้อยู่กับสอนได้อย่างมีความสุข เมื่อถึงเวลานอนสอนก็มักจะพาใหม่เข้านอนแต่หัวค่ำ ในช่วงนี้สอนดูเอาใจใหม่เป็นพิเศษเลยค่ะ ในช่วงระหว่างใหม่ท้องโตๆ สอนก็มักจะมาลูบท้องใหม่และกระซิบอยู่ข้างท้องของใหม่ เพื่ออยากจะให้ลูกนั้นได้ยินเสียงของตัวเอง และพยายามหยอกล้อที่ท้องของใหม่ เพื่ออยากจะให้ลูกรู้ว่า พ่ออยู่นี่ทั้งคน บางคืนสอนก็เข้ามากระซิบที่ข้างหูใหม่ และหยอกล้อเล่นว่า พี่ต้องขยันทำการบ้านหน่อยนะใหม่ เพื่อลูกของเราออกมาจะได้สมบูรณ์และแข็งแรงยังไงล่ะ ใหม่ได้ยินสามีของใหม่พูดแบบนี้ ใหม่ก็มักจะเขินอายและหน้าแดง แต่มองดูตัวเองในช่วงที่กำลังท้องโต ใหม่รู้สึกว่า ใหม่จะไม่พร้อมสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่พี่สอนนั้นมีหัวใจเป็นผู้ชาย จึงมีความต้องการสูงในเรื่องของการอยากทำการบ้านให้กับใหม่ ในระหว่างนั้นพี่สอนพยายามไม่สนใจในเรื่องของใครจะได้ยินเสียงของเราทั้งสองคนออกมาจากห้อง ใหม่เข้าใจดีว่าพี่สอนกำลังเอาใจใหม่ให้มากๆ พยายามจะต่อแขนต่อขาลูกที่อยู่ในท้อง ให้สมบูรณ์อย่างที่สุด เมื่อในค่ำคืนที่พี่สอนพร้อมที่จะทำการบ้านให้กับใหม่อย่างเต็มที่ สอนกับใหม่ จึงไม่สนใจว่าใครจะได้ยินเสียงออกมาจากห้องอีกแล้ว โดยเฉพาะพ่อปู่ที่กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ข้างนอก ในช่วงเวลาที่ตัวเองนั้นได้พักผ่อนเป็นการส่วนตัวแบบเงียบๆ แม้นจะไม่พูดออกมาตรงๆ แต่บางครั้งใหม่ก็คิดว่าพ่อปู่นั้นจะแอบยิ้มที่มุมปาก และได้ยินขณะเดินผ่านห้องของลูกชาย คล้ายๆจะรู้ว่าสอนกำลังตั้งใจ สร้างความสุขและสร้างความอบอุ่นให้กับใหม่ อยู่ในห้องอย่างแท้จริงค่ะ พี่สอนพยายามสร้างความสุขให้กับใหม่อยู่แบบนี้จนถึงวันคลอดลูก เมื่อมาถึงวันคลอดใหม่รู้สึกปวดท้องตั้งแต่เช้ามืด พี่สอนรีบพาใหม่ไปโรงพยาบาลในตัวเมืองอยู่ใกล้ๆค่ะ พ่อปู่ก็ตื่นเต้นมากอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน รีบขนของแล้วก็ตามไปดูใหม่ที่โรงพยาบาล ลุ้นๆกันไปเลยค่ะในตอนนั้น หลังจากนั้นไม่นานความรู้สึกของใหม่ก็ได้เผชิญกับความเจ็บปวดอยู่ที่โรงพยาบาล แต่สอนสามีของใหม่ก็มักจะจับมือใหม่ไว้แน่นเพื่อปลอบใจและพูดจาปลอบโยนให้ใหม่ไม่รู้สึกกลัว ใหม่ไม่เป็นไรนะ ใหม่พี่อยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เจอหน้าลูกแล้วนะใหม่ ทั้งใหม่แล้วก็ลูกจะต้องปลอดภัย ใหม่ได้ยินคำสุดท้ายที่สามีได้พูดปลอบโยนใหม่ให้รู้สึกดี ใหม่รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น หลังจากความเจ็บปวดที่ใหม่รู้สึกเจ็บปวดมายาวนาน ในที่สุดใหม่ก็ให้กำเนิดลูกชายตัวน้อยๆออกมา อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นมาใหม่ก็ได้ทำหน้าที่คนเป็นแม่อย่างเต็มที่ ใหม่เลือกที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมตัวเองค่ะ เพราะเชื่อว่าน้ำนมของแม่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกชายตัวน้อยๆของใหม่ ทุกครั้งที่ใหม่นั่งให้นมลูก พ่อปู่ก็มักจะเข้ามานั่งอยู่ใกล้ๆ บ้างก็เข้ามาหยอกล้อหลานชาย บ้างก็เข้ามาหอมแก้มหลานชาย บ้างก็เข้ามาเอามือลูบเล่นที่หัวของหลานชายเบาๆ พร้อมกับพูดหยอกล้อด้วยหน้าตาที่แลดูมีความสุขมากๆค่ะ กินเยอะๆนะ แต่หนูจะได้โตไวๆ จะได้ไปช่วยปู่ดูแลสวน เร็วๆ บางครั้งพ่อปู่เข้ามาอยู่ใกล้มากเกินไป ใหม่ก็รู้สึกเขินอาย เมื่อเห็นพ่อปู่เข้ามาหยอกล้อหลานชายใกล้ น้ำนมของใหม่บางครั้งก็มีบ้าง บางครั้งก็ไม่มีบ้าง แล้วแต่ช่วงจังหวะที่ให้นมลูก จนลูกของใหม่นั้น บางทีก็กินนมไม่ทันใจ ทำให้ลูกของใหม่นั้นได้ร้องไห้ออกมายังส่งเสียงดัง จนทำให้พ่อปู่นั้นรีบวิ่งเข้ามาโอบกอดและให้ความรัก ความอบอุ่นแก่หลานชาย ทำให้หลานชายตัวน้อยๆรู้สึกปลอดภัย และเสียงหลานชายก็เงียบไป เมื่อพ่อปู่เห็นว่าน้ำนมของแม่ไม่พอที่จะเลี้ยงดูหลานชาย พ่อปู่จึงให้ความคิดว่า น้ำนมของใหม่อ่ะคงจะไม่พอให้หลานพ่อกินหรอกนะ เห็นทีว่าจะต้องเสริมนมแล้วล่ะ ทำให้ใหม่รู้สึกผิดกับตัวเอง ที่มีน้ำนมให้ลูกกินไม่เพียงพอ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ ใหม่ก็พยายามให้ถึงที่สุด อยากจะให้ลูกกินนมของตัวเองนั้นมากที่สุด พ่อปู่ เวลานั่งมองดูใหม่ให้นมลูก บางครั้งพ่อปู่ก็เผลอคำพูดนี้ออกมาเหมือนกัน ทำให้ใหม่รู้สึกเขินอายอีกครั้งหนึ่ง นี่นมลูกหรือบุญของปู่กันแน่นะ เมื่อใหม่ได้ยินปู่พูดมาอย่างนั้นแล้วทำให้ใหม่นั่งให้นมลูกอยู่ ก็ได้หน้าแดงขึ้นมา เขินอายจนไม่กล้าที่จะสบตาพ่อปู่เลยค่ะ แต่พ่อปู่ก็ได้แต่มีเสียงหัวเราะเบาๆ ก่อนจะมองดูหลานชายด้วยสายตาอ่อนโยน คงจะกลัวว่าใหม่นั้นจะเขินอายตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ ด้วยความที่ใหม่นั้นได้อยู่บ้านชายคาหลังเดียวกันกับพ่อปู่จึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงในช่วงจังหวะให้นมลูกชายได้ พ่อปู่จึงคอยเห็น น้ำนมของใหม่อยู่ตลอดเวลา ในวันหนึ่งในขณะที่ใหม่กำลังให้นมลูกอยู่ พ่อปู่ก็ยิ้มพูดขึ้นมาอีกครั้งว่า หลานปู่โชคดีนะ ที่ได้แม่รักและดูแลเลี้ยงดีแบบนี้ ใหม่เงยหน้าขึ้นมองหน้าพ่อปู่พร้อมกับยิ้มหวานๆให้กับพ่อปู่อีกครั้ง ใหม่เองก็โชคดีค่ะ ที่ได้พ่อปู่ช่วยดูแล ไม่งั้นใหม่คง เหนื่อยแย่มากกว่านี้เลยค่ะพ่อ พ่อปู่พยักหน้าเบาๆก่อนจะพูดขึ้นว่า ตั้งแต่สอนพาใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ พ่อก็รู้สึกว่า พ่อมีใหม่ เข้ามาเติมเต็มในชีวิตบ้านหลังนี้ได้จริงๆ ต่อไปนี้ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องกลัวและเป็นกังวลนะ บ้านหลังนี้ก็ถือซะว่าเป็นบ้านของใหม่ก็แล้วกัน คำพูดของพ่อปู่ทำให้ใหม่รู้สึกซาบซึ้งจนแทบกั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะดีใจที่ตัวเองนั้นทำชนะใจพ่อปู่ได้ เวลาผ่านไป ชีวิตของลูกชายตัวน้อยๆของใหม่ก็เริ่มเติบโตขึ้น ด้วยท่ามกลางบรรยากาศที่พ่อปู่กับพ่อสอนได้ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี พ่อปู่กลายเป็นคนที่รักหลานหลงไหล ในหน้าตาที่น่ารักน่าชังของหลานดั่งกับแก้วตาดวงใจ ทุกครั้งที่พ่อปู่เข้ามาชื่นชมและหยอกล้อเล่นกับหลานในสวน ก็มักจะมีใหม่และก็สอนอยู่ร่วมด้วยทุกครั้งไป ใหม่จะคอยอยู่ใกล้ๆลูกชาย เพราะเห็นว่าลูกชายนั้นยังกินนมของตัวเองอยู่ ใหม่ทำหน้าที่แม่ได้อย่างดีที่สุด เพื่อที่จะให้น้ำนมลูกรักอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันสอนก็มักจะวางแผนในงานของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับลูกชายได้มีชีวิตที่ดีต่อไป เมื่อใหม่พยายามจะให้น้ำนมลูกทุกครั้ง ก็มักจะมีพ่อปู่มาอยู่เคียงข้างกาย ถึงแม้ว่าความรักของใหม่จะดูเรียบง่าย ไม่ว่าใหม่จะให้นมลูกเป็นเวลาตอนกลางคืน ไม่ว่าใหม่จะให้นมลูกเวลาตอนกลางวัน พ่อปู่ก็มักจะให้ความสุข ให้ความสำคัญอยู่เสมอ และมักจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆใหม่ทุกครั้งไป อย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ